สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับ คุณผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับพระร่วงหลัง ลายผ้านะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงของจังหวัดลพบุรีนะครับ เอ่อ เมืองลพบุรีนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเมืองเก่านะครับ เป็นเมืองเก่าแก่ แล้วก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เมืองหนึ่งของสยามประเทศนะครับ เป็นแหล่งกำเนิดพระเครื่องที่มีชื่อเสียงมากมาย ซึ่งล้วนเป็นที่นิยมในแวดวงนักสะสมนะครับนะครับ นักที่ นิยมสะสมพระเครื่องก็ ต้องรู้จักนะครับ โดยเฉพาะที่ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ประจำจังหวัด ก็ตั้งอยู่ใจกลางเมือง นับเป็นแหล่งกำเนิดพระกรุอันดับหนึ่งครับ ซึ่งมากมายหลายพิมพ์ อาทิพระร่วงหลังลายผ้า พระหูยาน พระนาคปรก พระยอดขุนพล ยังไม่นับกรุพระอื่นๆที่ขึ้นกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ สาเหตุประการหนึ่งก็คือเนื่องมาจากลพบุรีหรือละโว เคยได้รับอิทธิพลจากขอมสมัยเมือง พระนครนะครับ หลักฐานที่ชัดเจนก็คือพระปรางแขก พระปรางสามยอด ตลอดจนศาลพระการอันเป็นที่ประดิษฐานรูปพระนารายณ์ นะครับ ที่ได้รับความเคารพนับถือและมีชื่อว่า องค์เจ้าพ่อพระการมาจนทุกวันนี้ และมีคำพูดที่กล่าวกันต่อๆมาว่าที่เมืองละโว ถ้าเป็นพระพิมพ์ยืนต้องยกให้พระร่วงหลังลายผ้า แต่ถ้าพระพิมพ์นั่งแล้วก็ต้องเป็นพระหูยาน ทั้งพระร่วงหลังลายผ้าและพระหูยานนี้ ยังเป็นพระเครื่องที่ได้รับการยกย่อง ให้เป็นพระยอดขุนพลระดับประเทศอีกด้วยนะครับ ก็พระร่วงหลังลายผ้าก็แตกกรุออกมาครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบ นับเนื่องก็ราวร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ ที่พระปรางองค์ใหญ่หรือ ปรางประธานซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญ ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งชาวลพบุรีเรียกวัดพระธาตุ ก็ต่อมาก็มีการแตกกรุอีกสองครั้งคือปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า และปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในบริเวณใกล้เคียงกันก็พบพระจำนวนหนึ่งนะครับ ขึ้นปะปนกันหลายประเภทนะครับ ล่วงมาถึงปีพศสองพันห้ ร้อยสิบห้า ก็ได้มีการค้นพบนะครับได้มีการขุดขุดค้นพบอีกครั้ง ที่บริเวณโรงเรียนช่างกลโว ซึ่งเดิมเคยเป็นวัดเก่ามาก่อนได้พบพระร่วงหลังลายผ้าประมาณสองร้อยองค์ รวมทั้งพระพิมพ์อื่นๆอีกหลายพิมพ์พระร่วง หลังลายผ้าที่พบนั้นเป็นพระพิมพ์เดียวกันกับของกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุทุกประการ ผิดกันที่สนิมขององค์พระจะมีสีแดงเข้มกว่า และมีขนาดบางกว่าเข้าใจว่า จะเป็นพระที่สร้างในคราวเดียวกันแต่แยกบรรจุ คนละที่ เลยเรียกว่าพระร่วงกรุช่างกล เมื่อพิจารณาจากความเก่าของเนื้อพระและพุทธศิลปะ พระร่วงหลังลายผ้าน่าจะมีอายุอยู่ในราวแปดร้อยปี ซึ่งในสมัยนั้นเป็นสมัยที่พวกขอมเรืองอำนาจ และขยายอาณาเขตเข้ามาปกครองเมืองละโวหรือลพบุรีด้วย จึงให้น่าจะสันนิษฐานประการที่หนึ่งได้ว่า พระเครื่องที่สร้างโดยพวกขอมนะครับนอกจากนี้ พุทธศิลปะขององค์พระแลดูสง่างามนะครับและอลังการอย่างมาก ไม่น่าจะเป็นการสร้างของสามัญชนธรรมดา จึงสันนิษฐานว่าเป็น แบบนี้แล้วครับแล้วก็ประการที่สองก็ น่าจะเป็นกษัตริย์เจ้าผู้ครองแคว้นเป็นผู้สร้างเพราะพระ ประเภทนี้ จะมี จะเป็นลักษณะสมมุติเทพคือเป็นพระทรง เครื่องเยี่ยงกษัตริย์ธิราช พระเครื่องที่ขุดค้นพบของจังหวัดลพบุรีโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพระเนื้อชิน ที่เป็นเนื้อดินและเนื้อสำริดนั้นมีน้อยมากนะครับ พระร่วงหลังลายผ้าที่ขุดค้นพบ ก็เช่นกันนะครับก็มีสองเนื้อ คือเนื้อชินเงินและตะกั่วสนิมแดง พูดถึงลักษณะนะครับพุทธลักษณะองค์พระประธานประทับยืน แสดงปางประธานพรพุทธศิลปะแบบศิลปะเขมร ยุคบายนแบ่งแยกเป็นสองพิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่ซึ่งเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับเนี่ยเหมือนที่ ท่านกำลังชมอยู่นี่นะครับ และพิมพ์เล็ก นะครับส่วน ด้านหลังก็เป็นหลังลายผ้านะครับ อาจจะพลิกกลับให้ดูนะครับ เออนี่นะครับ หลังลายผ้าแบบนี้นะครับ ก็คงจะเป็นผ้ากระสอบที่ใช้ปิดลงบนหลังแม่พิมพ์ เมื่อเทโลหะแล้วก็ทำการกดเล็กน้อยเพื่อให้ด้านหน้าเต็มพิมพ์ ก็จึงนำมาขนานนาม องค์พระว่าพระร่วงหลังลายผ้า นะครับ นอกจากนี้ความงดงามเป็นเลิศแล้ว ก็ยังมีพุทธ พุทธคุณนี้เป็นเลิศครบครันนะครับ ทั้งด้านคงกระพันชาตรีเมตตานิยมและโชคลาภ ซึ่งมีประสบการณ์ปรากฏเป็นที่ประจักษ์นะครับ ก็ เรียกได้ว่าพอๆกับพระร่วง หลังรางปืนนะครับซึ่ง ด้านหลังเป็นร่องคล้ายรางปืนที่สวนที่สวนเขาโลกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งทางประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของช่างขอมนะครับ ที่มาจากสวรรคโลกสุโขทัยแล้วก็มาสู่เมืองละโว และเกี่ยวพันกับลัทธิเทวราชากับพุทธะแบบมหาโย มหายานที่แพร่หลายเข้ามาในสมัยพระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ดนะครับก็ทำให้เป็นที่แสวงหาของนักนิยม สะสมพระเครื่องและพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ อีกทั้งยังได้รับ การยกย่องให้เป็นหนึ่งในชุดยอดขุนพลด้วยนะครับ ยิ่งในปัจจุบันนี้ได้ถูกบรรจุ ให้อยู่ในชุดยอดขุนพลที่หายากที่สุดพิมพ์หนึ่ง ก็จึงทำให้สนนราคาค่อนข้างสูงมากๆใครมีไว้ครอบครอง พระร่วงหลังลายผ้านี้นะครับก็จะเหมือนมีพระร่วงหลังรางปืนเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับหลักพิจารณาพระร่วงหลังลายผ้าตะกั่วสนิมแดงกรุวัด ศรีมหาธาตุลพบุรีนั้นเบื้องต้นให้ดูหลังพระบาทซ้ายเลยนะครับหลังพระบาทซ้ายจะอูมนูนฝหลังพระบาทขวาเล็กน้อยนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลยนะครับ เออนี่เลยนะครับ อ่ะเห็นยังเดี๋ยวจะตะแคงให้ชมอย่างนี้ นี่ นะครับก็จะเห็นนะครับว่า หลังพระบาทซ้าย ก็จะอูมนูนฝหลังพระบาทขวาไม่มากนะครับ เล็กน้อยนะครับ สังเกตดูได้นะครับเนี่ยจากรูปเนี่ย อ่าแล้วก็ มีเป็นสนิมแดง นะครับ เอ่ออันนี้ก็ แล้วก็ลายผ้านั้นเป็นลายกระสอบนะค่อนข้างใหญ่ไม่ใช่ลายผ้าจุดเล็กๆละเอียดนะครับผม สุดท้ายนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดู นะครับชัดๆอีกครั้งนะครับ นี่นะครับเนี่ยนายไล่ให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ย สนิมแดงนี่ต้องเกิดจากด้านในนะครับเกิดจากด้านในออกมา ไม่ใช่ระเบิดจากไม่ใช่เกิดจากข้างนอกเข้าไปนะครับเนี่ยต้องเกิดจากข้างในนะครับ สนิมแดงนี้ต้องเกิดจากข้างในออกมานะครับ นะครับเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ พระองค์นี้เขาก็คือ ลงรักแล้วก็ ปิดทองด้วย การรักษาเนื้อพระนะครับ แต่ก็ยังปรากฏร่องรอยของ มีสนิมแดงขึ้นโดยทั่วองค์นะครับมีไข่ขาวปกคลุมนะครับ มาดูด้านหลังนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ เป็นหลัง ลายผ้านะครับ อันนี้ก็ปกคลุมไปด้วยลงรักนะครับลงรักก็ยังพอสังเกตเห็น ถึงความเก่าสนิมแดงได้นะครับจาก รักที่ร่อนออกมานะครับ นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอ เอ่อ เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่กับ คราวหน้านะครับสวัสดีครับ